สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นรถกันนะครับ มีรถอะไรบ้างครับนี่ มีรถโม้ปูน วิ่งบนกองทราย วันนี้เราเราสร้างอะไรไปบ้างครับมาดูกันนี่ สร้างนี่แล้วนะครับ นี่ม้าน้ำนะ ทำลายม้าน้ำ สร้างปลานี่นะเห็นปลาไหม สร้างเครื่องบิน นี่ก็รถ อืมมาเรามาตักดินกันนะครับ นี่เอา ไป อืม อืม ตักไปเลยชื่อ อ่าขนดินมานะครับเราจะไปสร้างกัน นี่เทลงไปแล้ว นี่ เอ้าเราเจอไข่เซอร์ไพรส์นะครับ เปิดไข่เซอร์ไพรส์ดูซิข้างในจะมีอะไร โอ้ไดโนเสาร์นะครับหนึ่งตัว อ้าวสีเหลือง เจออะไรโอ้ ไทรเซราทอป เอ้าเหลืองอีกหนึ่งอัน เจออะไร อ้าว สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ อ้าวเจอสีแดงด้วย เฮ้ยอ้าวไทรเซราทอปสีส้ม อ่าทีนี้นะครับ เราจะมา สร้างอะไรกันนี่เรามาสร้างปลากันดีกว่า นี่สร้างปลานะครับ สร้างปลา อันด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 ันแทน นี่นะครับ สำเร็จแล้วโอ้โหเป็นรูปปลาเลยอ่าโอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย